ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการเสื้อผ้าหน้าเนสทางช่อง ใจอารี่แล้วก็108share นะครับ คลิปนี้มารีวิวชุด อีกแล้วนะครับ เครื่องแบบสีน้ำตาลนะของข้าราชการนะครับ มันจะมี3กล่อง แต่ว่าเราจะไม่ได้รีวิวในคลิปนี้ ทั้ง3กล่องนะครับ จะมันเป็นซีรีส์เนาะก็มันจะแบ่งเป็นชุดเสื้อกับกางเกงนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย และเข็มขัดนะ แล้วก็หมวกนะครับนะ คลิปนี้เราเอาเป็นชุดแล้วกันเนาะ จะได้ใส่ เพราะว่าเครื่องหมายมันต้องใส่บนชุดอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องถอดเสื้อออกมาใส่ด้วยนะ โอเค สีมันใช่ไหมฮะ ใช่อยู่มั้ง <laughs> อ่ะ มาลองใส่กันนะครับ รอบนี้เสื้อเราสั่งใหญ่ขึ้นนะ ก็เป็นไซส์ M เนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วสั่งเสื้อไซส์ S เนี่ยมันพอดีเกิน <laughs> พอดีจนแบบเล็กอะ่ะ โอเค ในถุง อันนี้มันน่าจะเป็นถุงกางเกงมั้ง แล้วเขาก็ประหยัดถุงอ่ะ เขาก็เอาถุงเสื้อยัดเข้าไปในถุงกางเกงที่ใส่กางเกงก่อน ไหม ใส่เสื้อก่อน เพราะว่าใส่กางเกงขึ้นมาก็จะได้เอาเสื้อเข้าในกางเกงพอดี มันดูหนาจังเลย มันดูสีไม่ใช่อ่ะ <laughs> แปลกๆ ใช่อยู่มั้ง กากีชาย ใช่แหละ เสื้อเนี่ย อกมันจะอยู่ที่40 นิ้วนะครับ สำหรับคนที่ อก38เราอก38นะ แต่ว่าเสื้อนะมันจะเป็น40นะครับ ก็คือมันต้องใหญ่ๆกว่านิดนึงมั้งไม่รู้ อูผ้าหนาจังเลย ร้อนไหมเนี่ย เพื่อความ แบบว่าพอดีเนาะ แต่ว่าจริงๆเราก็ตั้งใจว่าเราจะใส่เสื้อซ้อนนะ เวลาใส่ชุดพวกนี้นะครับ เพราะว่า โอ้ย อันนี้เหมือนจะใหญ่ เกิน อ่ะ ไม่เกินหรอกนี่ เพราะว่าอันนี้มันจะอยู่ตรงข้อต่อระหว่างไหล่กับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบสลิมฟิตอะไรเลยนะ ถ้าอยากให้เป็นนี่ต้องเอาไปแก้ อันนี้มันเป็นซื้อมาเนาะ ซื้อสำเร็จอะแขนก็ แขนสั้นอีกแล้ว ไม่สั้นหรอก โอเค แต่ว่าเสื้อขาวน่ะสั้นจริง เราจะยังไม่ติดกระดุมแขนนะครับ เพราะว่า มันต้องถอดออกมาใส่เครื่องหมายนะ เสื้อประมาณนี้ เอาเสื้อก่อน ไม่ค่อยสวย <laughs> หรือว่ามันยังไม่ใส่เครื่องหมายมันเลยโล้นมั้ง กางเกงอันนี้เอว31ข้อเสียของการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ยคือมันไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่า เอวของ เสื้อผ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะขนาดอะทำไมอุยุอายะจัง <laughs> อ๋อ มันเราลืมถอดกางเกงเนาะ ลืมถอดกางเกงออก เดี๋ยวกางเกงเนี่ย ต้องถอดออก เพราะว่า มันแน่น แล้วมันก็ อุยุอายะนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่ชุด นะ ยังไม่ใส่เครื่องหมาย ได้อยู่หรอกไม่เป็นไร มันอยู่กับไม้แขวนเนาะ <laughs> กางเกงลุงมาก กางเกงทรงลุงเวอร์ โอเคเดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ที่ว่าด้วยเรื่องชุดสีกากีของข้าราชการชายแขนยาวนะครับไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นการติดเครื่องหมาย เนาะแล้วก็คลิปสุดท้ายจะเป็นการใส่หมวกกับเครื่องหมายอาจจะรวมเป็นคลิปเดียวเนาะเพราะว่า มันก็ไม่ได้เยอะมันไม่ได้มีอะไรมากมายหมวกแค่เอามาใส่เฉยแต่ว่ารอบนี้เราสั่งเป็นไซส์เล็กลง เซนหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ พอดีกว่าหมวกสีขาวหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับนะครับไว้พบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ